2ย่อยนะครับเขาบอกว่า ระหว่าง 5,275 บาท ถึง 6,535 บาท เราก็มาแกะโจทย์นะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ระหว่างนะครับมันก็จะมีตัวเลข2ตัวเลขก็คือตัวเลขแรกกับตัวเลขที่2นะครับก็คือ 5,275 บาทนะครับ ระหว่าง x นะ x ก็เป็นค่าของเงินนะครับแล้วก็ 6,535 บาท นะครับค่า x เราก็ปรับเป็นค่า z นะครับปุ๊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 บ นะครับแล้วก็มาดูต่อ ทีนี้สูตรก็ใช้สูตรนี้แหละ นะ ตัวเลขมี2ตัวนะแล้วก็เป็นให้เป็น z ตัวที่1นะครับ x เราติ้งต่างเป็น 5,275 ลบมิวก็คือ 5,800 ส่วนซิกมาก็คือ 420ขอกดเครื่องคิดเลขแล้วกัน 5,275 ลบ 5,800 นะครับหาร 420 ก็เท่ากับลบ 1.25 นะครับลบ 1.25 ก็ใส่ตรงนี้ เป็นตัวเลขสีส้มนะครับ ทีนี้ต่อไปมาดูค่านี้นะครับที่ว่างอยู่ก็เป็น z ตัวที่2นะครับก็คือติ้งต่าง ด้วย x 6,535 ลบ 5,800 นะครับหาร 420ก็กดเครื่องเลข 6535 ลบ 5,800 เท่ากับ 735 หาร 420 เท่ากับ 1.75 นะครับก็ 1.75 ครับ ต่อไป นะมันเป็นอยู่ระหว่างลบกับบวกนะครับ ถ้าใครจำสูตรได้นะมันก็จะเป็นเปิดตาราง 1.25 ใช่ไหมบวกเปิดตาราง 1.75 นะ ที่ใช้บวกเพราะว่ามันคร่อมทั้งลบบวกนะครับ เดี๋ยวพี่จะวาดรูปประกอบไปด้วย นะครับ z 0นะครับทีนี้เรามาดูนะ ลบ 1.25 ก็อยู่ทางด้านซ้ายของ0นะครับแล้ว 1.75 ก็อยู่ทางด้านขวาของ0นะครับพื้นที่แรงเงาเป็นไง มันก็อยู่เป็นกรณีอยู่ระหว่าง ลบกับบวกก็คือกรณี7นะครับ ทีนี้เราก็มาเปิดตาราง 1.25 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ1อันนี้ก็คือ 1.2 นะครับ 5 ก็คือนี้ 0.3944 นะครับแล้วก็ 1.75 1.7 อยู่ตรงนี้ 5 นะครับก็ที่ติ๊กสีชมพูนี่ไว้ ครับนี่ 0.4599 เราก็กดเครื่องคิดเลข 0.3944 บวก 0.4599 เท่ากับ 0.8543 ครับผมก็เป็นคำตอบข้อนี้